สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านวูดูนะครับ ย่านหนองจอกนะครับอยู่ซอยมิตรไมตรีหกนะครับซึ่งเป็น ร้านที่ตกแต่งได้สวยมากนะครับก็คือตกแต่งเป็นสไตล์ คลาสสิกนะครับรวบรวมเอาของเก่า เอาไว้ให้ดูนะครับซึ่งก็มีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าเขาตกแต่งสวยงามขนาดไหนนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่มาหลบซ่อนอยู่ในมุมนะครับ ในหลืบในมุมนะครับเข้ามาถนนเนี่ยเข้าลำบากนิดนึงเพราะว่าปากทางเข้าเนี่ยเป็น ถนนที่อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับก็จะเป็นโคลนตมนะครับอันนี้ต้อง บุกฝ่าเข้ามานิดนึงนะครับกว่าจะเจออันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการ ตกแต่งแบบใช้ของโบราณมาตกแต่งนะครับอันนี้ก็เป็นไฟ ตรงนี้ก็เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตู้สล็อตตู้เกมอะไรทั้งอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ไปรษณีย์ ร้านนี้นะก็ ตกแต่งเหมือน เก่าๆเหมือนสไตล์ยุโรปนะฮะสถาปัตยกรรมยุโรปเก่าๆนะครับ มี ข้าวของเครื่องใช้โบราณไว้ให้ดูนะฮะอันนี้ก็ตาช่างสมัยโบราณนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอีกโซนหนึ่งก็ เป็น โรงเรียนสอนภาษา Kid Able นะครับตรงนี้ อันนี้ก็แท้งน้ำนะฮะชื่อวูดูนะฮะ อันนี้นะฮะด้านในก็จะเป็นร้านเป็นร้านอาหารมีทั้งกาแฟมีทั้งพิซซ่ามีทั้งข้าวหมกเนื้อซี่โครง เนื้ออบนะครับก็จะเป็นอิสลามนะฮะก็ไม่มีหมูนะครับอันนี้นะฮะชื่อร้านชื่อสะกดว่าวูดูนะครับวูดูคาเฟ่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างในนะฮะซึ่งด้านในนี้ก็จะ ถ่ายภาพให้ดูเฉยเพราะว่าคงไม่มีเสียงบรรยายนะครับ